คลิปนี้เป็น challenge ที่ 2 แล้วนะครับ ที่ทำต่อเนื่องจาก challenge แรกนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวครบกำหนด challenge แรกแล้วจะมาพูดให้ฟังครับว่าได้ผลความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าการทำ IF ครับคือการเว้นมื้ออาหารให้ได้ยาวที่สุดของผมเว้นมื้ออาหาร 18 ชั่วโมงนะครับ ร่างกายของผมก็จะไปดึงเอาเจ้าไขมันสะสมเก่าๆครับมาใช้จนหมด ผมรู้สึกได้เลยครับว่ากล้ามเนื้อมีความกระชับขึ้นนะครับผมขึ้นรูปความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่ทำ IF นะครับจนมาถึงวันนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องผมจะมีความกระชับขึ้นเป็นลำดับเลยนะครับ แล้วก็มาถึง challenge นี้ครับ ผมเปลี่ยนจากท่า plank มาเป็นท่า Stomach vacuum ที่ได้อธิบายขั้นตอนการทำไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ผมจะทำ Stomach vacuum นี่ 10 เซตต่อวันนะครับ ควบคู่กับการทำ IF 6/18 เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากมีซิกแพคครับ ไม่ยากเลยครับ กดติดตามช่องผมไว้ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วย พิมพ์คำว่าสนใจ พิมพ์คำถามของคุณ พิมพ์ปัญหาที่คุณติดขัดในการปั้นซิกแพคครับ มาในคอมเมนต์ผม ผมจะได้มาทำเป็นคลิปตอบ และแนะนำการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวคุณที่สุดครับ และที่สำคัญสาระดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพแบบนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆครับ กดแชร์คลิปตรงนี้ครับ แชร์คลิปผมออกไปอย่างน้อยครับ ให้คนที่คุณรัก ให้เพื่อนๆของคุณครับ ได้เห็นคลิปผมด้วยอย่างที่คุณเห็น จะได้ชวนทุกๆคนครับ ให้หันกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพ และมาออกกำลังกายมาปั้นซิกแพคไปกับป๋าครับ